ยินดีต้อนรับสู่ Fiction Factory โรงงานแต่งเรื่องที่ความจริงอาจเป็นของปลอม และของปลอมอาจซ่อนความจริงเอาไว้ ลอนดอน ปี พันแปดร้อยแปดสิบแปด ชายผู้ไม่เคยถูกจับ ชายผู้ไม่เคยถูกเปิดเผยตัวตน และแม้เวลาจะผ่านมาร้อยกว่าปี ก็ยังไม่มีใครรู้ว่า Jack the Ripper คือใคร ย่านไวท์แชปเปิล ปี พันแปดร้อยแปดสิบแปด พบศพผู้หญิงห้าคนในสภาพสะเทือนใจ ร่างกายถูกชำแหละอย่างไร้ปราณี พฤติกรรมของฆาตกรไม่ใช่แค่โหดเหี้ยม แต่ยังบ่งชี้ถึงความรู้ทางกายวิภาคอย่างชัดเจน แมรี่แอน นิโคลส์ แอนนี่ แชฟแมน อลิซาเบธ สไตรท์ แคทเธอรีน เอ็ดเวิร์ด และแมรี่เจนส์ เคลลี่ นี่คือรายชื่อของหญิงสาว ที่กลายเป็นเหยื่อในคดีฆาตกรรม ที่สุดสะเทือนขวัญในประวัติศาสตร์อังกฤษ ตำรวจกว่า แปดสิบ นาย ถูกส่งให้ลงมาสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ จดหมายหลายฉบับถูกส่งไปยังสถานีตำรวจ หนึ่งในนั้นลงชื่อว่า From Hell แต่ในค่ำคืนที่เกิดเหตุฆาตกรรมนั่นเอง ก็ได้มีชาวบ้านหลายคนในย่านโบสถ์เซนต์ดัสแทน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาได้ยินเสียงเหมือนหินขยับข้างบนหลังคาโบสถ์ ซึ่งบนหลังคาโบสถ์ในยุคสมัยนั้น ก็อาจจะหมายถึงรูปปั้นกากอยที่เป็นเครื่องประดับหรือสัญลักษณ์ประกอบโบสถ์ เป็นสัตว์ประหลาดหินโบราณที่เกาะอยู่บนยอดโบสถ์เก่า โดยทั่วไปแล้ว รูปปั้นกากอยคือท่อน้ำทิ้งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกันฝนไม่ให้กัดกินกำแพง แต่ว่าในยุคกลางมีตำนานว่ากากอยนั้นเป็นผู้พิทักษ์แห่งศรัทธา สิ่งมีชีวิตที่คอยไล่วิญญาณร้ายในยามกลางวัน และถ้าหากพระเจ้าทอดทิ้ง พวกมันจะตื่นในยามค่ำคืน มีบันทึกในศตวรรษที่ สิบสี่ จากนักบวชฝรั่งเศสผู้หนึ่งเขียนเอาไว้ว่า จงอย่าได้ท้าทายกากอยในคืนที่โบสถ์ไร้เสียงระฆัง เพราะมันจะไม่ได้เป็นแค่หินอีกต่อไป ยี่สิบเจ็ด กันยาปี พันแปดร้อยแปดสิบแปด ค่ำคืนฝนตก ฉันเฝ้าดูยอดโบสถ์จากถนนฝั่งตรงข้าม และสิ่งที่ฉันเห็นมันไม่ควรจะเคลื่อนไหวได้ มันยืนอยู่บนหินและขยับหัวอย่างช้าๆ แสงสายฟ้าฟาดลงมาทำให้ฉันเห็นหน้ามันอย่างชัดเจน เจ้าสิ่งนั้นไม่ใช่คน ไมเคิล มอร์เป็นนักสืบอิสระเพียงไม่กี่คนในลอนดอน ที่บันทึกคดีแจ็คโดยไม่เชื่อว่ามันเป็นฝีมือมนุษย์ เขาเริ่มตามเงื่อนงำจากรอยเล็บที่ไม่เหมือนมีด รอยเลือดที่ชี้ขึ้นหลังคา และคำบอกเล่าของเด็กส่งหนังสือพิมพ์ ที่เห็นบางอย่างบินผ่านหลังคาโบสถ์ มันเหมือนค้างคาว แต่ใหญ่กว่ามันเกาะบนกากอยแล้วหายไป ตำนาน jack the ripper ถูกตีความเอาไว้หลากหลายแบบ บางคนเชื่อว่าเขาคือหมอ บางคนเชื่อว่าเขาคือชนชั้นสูง แต่ทฤษฎีที่ถูกกลืนหายไปกับกาลเวลา คือฆาตกรไม่เคยมีตัวตน ฆาตกรอาจจะไม่ใช่มนุษย์ตั้งแต่แรก ใครบางคนปลุกกากอยให้ฟื้นขึ้นมา บางทีเพื่อฆ่า หรือบางทีเพื่อปกป้องอะไรบางอย่าง จากบันทึกของไมเคิล มอร์ พบว่าผู้หญิงทั้งห้าคน ล้วนเคยอาศัยอยู่หรือทำงานใกล้กับโบสถ์เซนต์ดัสเตน และยังมีจดหมายลึกลับฉบับหนึ่ง ที่เธอเก็บเอาไว้ เขียนด้วยหมึกเลือด มีเพียงประโยคเดียวว่า หินจะกลับมาเมื่อบาปหมด ลงชื่อ จี คืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกาปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ไมเคิล มอร์เดินเข้าโบสถ์ตอนตีสอง หลังจากวันนั้นไม่มีใครพบไมเคิล มอร์อีกเลย ห้องของเขาถูกเปิดในอีกสามวันให้หลัง ข้าวของเครื่องใช้อยู่ครบ ยกเว้นสมุดบันทึกเล่มนั้น สิ่งเดียวที่อยู่บนโต๊ะทำงานของเขา คือรูปสเก็ตดินสอของกากอยตนหนึ่ง ที่มีเลือดหยดอยู่ตรงปาก และทฤษฎีสมคบคิดที่กล่าวว่า jack the ripper อาจคือกากอยก็สิ้นสุดลงตรงนั้น ลอนดอนวันนี้อาจจะไม่มีใครพูดถึงกากอยอีกแล้ว แต่ทุกคนยังเชื่อว่าแจ็คเป็นฆาตกรมนุษย์ที่ไม่เคยถูกจับได้ แต่หากคุณได้มีโอกาสเดินไปใต้โบสถ์เก่า และได้ยินเสียงบนหลังคาหินในคืนฝนตก คุณจะแน่ใจได้อย่างไร ว่าสิ่งที่จ้องมองคุณจากบนตึก เป็นเพียงแค่รูปปั้น ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสนุกเล่นสตูดิโอ แชร์เรื่องนี้ให้กับคนที่คุณอยากให้เริ่มสงสัย และคอมเมนต์พูดคุยกันว่า คุณเชื่อว่าเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้น หรือว่ามันอาจเกิดขึ้นจริง เจอกันใหม่ในตอนหน้าที่โรงงานแต่งเรื่องแห่งนี้ Fiction Factory